สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเสาวลักษณ์ อภิวันท์ รหัส ศูนย์หนึ่งห้า ตอนเรียน เอ นักศึกษาฝึกประสบการณ์ ณ โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์ สื่อชิ้นที่หนึ่งนะคะ ใช้ในการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ สื่อมีชื่อว่าอาหารหลักห้าหมู่ค่ะ โดยจะให้เด็กๆเนี่ยค่ะ นำอาหารในหม้อเนี่ยค่ะ ใส่มาในตามแต่ละหมู่ อย่างเช่น เมื่อคุณครูบอกว่า อาหารหมู่ที่หนึ่งโปรตีน ให้เด็กๆหาค่ะ หาว่าไหนคือโปรตีน นี่ค่ะ ไก่เป็นโปรตีน หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรต มีอะไรบ้างคะ เผือกค่ะ คาร์โบไฮเดรต แบบนี้นะคะ สื่อชิ้นที่สองนะคะ มีชื่อว่า การเจริญเติบโตของข้าวใช้ในการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ซึ่งสื่อการเจริญเติบโตของข้าวนะคะ จะมีสี่ระยะด้วยกัน ก็คือระยะที่หนึ่งคือระยะหว่านเมล็ดค่ะ ระยะที่สองระยะแตกกอ ระยะที่สามระยะสร้างรวง และระยะที่สี่คือระยะเก็บเกี่ยวค่ะ โดยจะให้เด็กๆสังเกตการเจริญเติบโตของข้าวนะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร สื่อชิ้นที่สามค่ะ ใช้ในการจัดกิจกรรมเกมการศึกษาหน่วยของเล่นของใช้ มีชื่อสื่อว่าเกมลอตโต้ค่ะ ซึ่งจะให้เด็กๆเนี่ยค่ะสังเกตรูปภาพด้านบน แล้วให้นำบัตรภาพที่เหมือนกัน ที่มีอยู่ในภาพข้างบนเนี่ยค่ะ ใส่ลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ สื่อชิ้นที่สี่นะคะ ใช้ในการจัดกิจกรรมเกมการศึกษาหน่วยโรงเรียนของฉัน มีชื่อสื่อว่าเกมบันไดงูคุณหนูไปโรงเรียนค่ะ โดยจะให้เด็กๆนะคะ ตกลงกันว่าใครจะเป็นสีแดง ใครจะเป็นสีดำค่ะ จากนั้นก็ให้เด็กๆเนี่ยตกลงกันอีกค่ะว่าใครจะเป็นคนเริ่มเล่นเกมก่อน ถ้าสีแดงเริ่มเล่นเกมก่อนก็ให้สีแดงหมุนวงล้อค่ะ ถ้าลูกศรหมุนไปตรงจำนวนใดก็ให้เด็กๆเดินตามช่องค่ะ เดินให้ตรงกับจำนวนที่ได้ค่ะ ถ้าใครเดินไปถึงโรงเรียนก่อนถือว่าเป็นฝ่ายชนะค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอตัวอย่างสื่อในการจัดการเรียนการสอนของชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ